ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะก็อยู่ที่โกดัง 7โอ้โหโกดัง7มีอะไรคะ
เจ็ด
อยู่ที่เอเชียทีคนะคะถ้ามาที่เอเชียทีคแล้วต้องมาโกดัง7เพราะว่าหลายคนเริ่มหิวกันแล้ว อยากจะทานอาหารอยากจะทานข้าวโอ้โหเมนูมากมายหลากหลายเลยมาโกดัง7ค่ะและมาทำความรู้จักกับนี่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พลนะคะก็เป็นเจ้าของศูนย์อาหารที่โกดัง7นั่นเองค่ะ
ครับ ศูนย์อาหาร ครับผมชื่อพลนะครับเป็นเจ้าของศูนย์อาหารแห่งนี้แล้วศูนย์อาหารแห่งนี้ผมตั้งใจจะทำให้เป็นศูนย์อาหารฮาลาล
ค่ะ โอ้โห
ซึ่งปัจจุบันนี้กำลังดำเนินการอยู่
ค่ะ
แล้วก็ กำลังที่จะ ขอตาฮาลาลดีกว่า
โอ
คือเราตั้งใจอ้ยากจะทำที่เนี่ยให้เป็นศูนย์อาหารที่สำหรับชาวมุสลิม
จะทานได
ทาน้ได้นอนมุสลิมด้วย
เพราะว่ามันเป็นอาหารกลางๆ
ใช่ครับใช่
นะคะเพราะว่าสำหรับพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยจะได้หาทานง่ายๆนะคะแล้วก็ทุกเพศทุกวัยทานได้ทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทานได้
ครับ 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 ครับ
นะคะนั่นก็คือ มีเครื่องหมายฮาลาลนั่นเองนะคะอ่ะ
ใช่ครับ แล้ว
นะคะแล้วก็
แต่มั่นใจว่าที่นี่ไม่มีหมูครับ
ไม่มีหมูแน่นอนเพราะฉะนั้นพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะที่เป็นมุสลิมก็มาทานกันได้แน่นอนกับโกดัง7นะคะที่ศูนย์อาหารของเราของพี่พลเจ้าของศูนย์ของเรานะคะอ้าวเดี๋ยวเราตามมาชมร้านต่างๆกันบ้างดีกว่า
ครับ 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 ร้านไทยทาวน์
อันนี้ร้านไทยทาว
อันนี้ไทยทาวน์ อาจจะเป็นอาหารสไตล์ไทย
present เลยยังไงบ้าง
อาหารจานเด็ดเลยนะที่ผมชอบมากที่สุดก็คือกะเพราเนื้อ
ค่ะ ค่ะโอ้โห
กะเพราเนื้ออย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยโอ้โห
ลองมาผัดไทย
สุดยอดค่ะ
แล้วก็ลองมาก็คือข้าวผัดสับปะรด
โอ้โหข้าวผัดสับปะรดค่ะ
จริงๆทุกเมนูนี้อร่อยอยู่แล้ว
อือ
อร่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ที่ผมทานประจำเนี่ยก็คือเมนูเหล่านี้
โอ้โหนะคะเป็นเมนูที่เมนูเด็ดที่พี่ทานอยู่ประจำเลยนะคะก็เลยจะพูดถึงได้ว่าความอร่อยเป็นยังไงบ้างนะคะผัดสับปะรดใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โหนะคะเดี๋ยวต้องลองแล้วนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายเมนูเลย
กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อนะคะ
ผัดไทย
พี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามทานได้อย่างแน่นอนทุกร้านภายในศูนย์อาหารโกดัง7ของเรานะคะที่เอเชียทีคแห่งนี้นะคะ
ครับ ครับ
คุณทานได้ทุกเมนูทุกร้านเลยค่ะเอาล่ะพี่พลจ๋าร้านอะไรคะพี่พลคะ
ครับ บินกะลาบา
มิงกะลาบาโอ้โห
บิงซูครับ
บิงกะลาบาโอเคจ้ะ ไม่ใช่มิงกะลาบานะถ้ามิงกะลาบานี่ภาษาพม่านะสวัสดี
ก็ <laughs>
อันนี้บิงกะลาบาหมายถึงว่าเป็นอะไรคะไอศครีม
กะลาบา ไอศครีมบิงซู
โอ้ บิงซูนั่นเองโอเคค่ะ
บิงซู แล้วที่สำคัญก็คือ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามีตาฮาลาลอยู่แล้ว
นี่มีฮาลาลแน่นอนนะคะ สำหรับท่านที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะมาได้อย่างแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่
ครับ
ต้องมาเลยนะคะ
อ่า
อ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอเคสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า
นี่เจ้าของร้าน
อ่า ใช่ครับก็ของร้าน
โอเค เมื่อกี้เจอกันแหละ
ชื่อคุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์ค่ะ
ถูกไหม
อันนี้เป็นช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะยังไงก็เดี๋ยวเด้งโชว์นิดหนึ่งตึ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 ง
เมื่อกี้ยืนคุยตั้งนานไม่รู้ว่าเป็นคนดัง
ขอบคุณนะคะที่เล่นกับหนูขอบคุณค่ะ
นี่ ไม่ใช่เขาเป็นนักร้องด้วยนะ
เป็นนักร้องด้วยเอาให้โชว์เพลงสักเพลงหนึ่ง
โอ้จะดีเลยครับผมสวัสดีครับ ให้ทำอะไรครับ
ร้องเพลง
ให้พี่ร้องเพลงสักเพลงพี่ถือไมค์ได้เลยค่ะ
It's one for money, two for the show, three to get ready now, go get go, but don't you แกก็ทำตามด้วยนะ ครับผม
พี่ไม่รู้อะไรซะแล้วพี่อยู่คนบ้านะพี่รู้ไหมเนี่ย หนูไม่ใช่คนดีค่ะหนูคนบ้า
ไม่เดี๋ยวให้คุณสมศักดิ์ present ร้าน
ให้ present ร้านดีกว่า
ก็เราก็ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับแล้วก็โดยที่เราใช้เนื้อคุณภาพเกรดพรีเมียมนะฮะแล้วก็ทั้ง เนื้อสดเราก็ใช้เป็นโคขุน ribeye อย่างเดียวเราไม่ใช้เนื้อส่วนอื่นแล้วก็ไม่ได้ใช้เนื้อเกรดทั่วไปในตลาดนะครับแล้วก็ได้เนื้อตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นคุณภาพดีแล้วเราก็มาทำเป็นผัดกะเพราผัดกระเทียมพริกไทยอะไรสารพัดนะครับแล้วก็ยังตอนนี้เราก็มาเพิ่มเป็นข้าวผัดปูข้าวผัดหอยนางรมไข่เจียวปูไข่เจียวหอยนางรมก็เพิ่มขึ้นมาด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ
แล้ว
ครับผมืก็มีหลากหลายให้เลือก
ม
ครับแล้วที่สำคัญน่ะผลิตภัณฑ์เนื้อเนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์จากฮาลาลเหมือนกัน
อ๋อจ้ะ
ใช่ครับ
ตรวจสอบได้
ก็คือ นอกจากพวกเนื้อสัตว์
อืม
เครื่องปรุงทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างน้ำกะปิน้ำปลาอะไรเป็นฮาลาลทั้งหมด
โอ้นะคะเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับผม
พี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามหรือว่าพี่น้องที่เป็นอิสลาม เป็นชาวมุสลิมนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยไม่มีหมูค่ะสักร้านเลย <laughs> โอเคดีมากเจต้นน้ำเชิญยิ้มช่อง YouTube นะเจอกันพี่ขอบคุณค่ะ
ร้านต่อไปก็
ร้านต่อ
ร้านบันบันคิทเช่น
จ้า
อันนี้ก็จะอาหาร ไทยๆเหมือนกัน
ค่ะ
สไตล์จีนด้วยก็อย่างเช่นคะน้าน้ำมันหอย
ค่ะ
กุ้งผัดผงกะหรี่
ค่ะ
ก็จะมีเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ค่ะ
อันนี้คือเจ้าของร้านครับคุณ
โอเคสวัสดีค่ะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มติดตามกันด้วยนะเพราะว่าหนูเป็นทั้งดีเจแล้วก็หนูเป็นทั้งตลกที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในประเทศไทยโอเคเปล่า
โอ้
โอเค
รู้เรื่องนะทีนี้รู้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเปล่าโอเคเปล่า โอเคอ่ะตอนนี้ หนูอยากจะถามพี่ว่าชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
ชื่อร้านบันบันคิทเช่นค่ะ
อะไรนะคะ
บันบันค่ะบันบันเรียกบันบัน
บันบันคิทเช่นค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะถามนิดนึงค่ะว่าเมนูเด็ดของทางร้านคืออะไรคะ
ก็ผัดไทยต้มยำไก่ผัดเม็ดมะม่วงไก่ผัดผงกะหรี่
จูซ่ามาถ่ายตรงนี้จูซ่า
ทุกอย่างเลยค่ะ
ถ่าย เดี๋ยวพูดตามเลยมีอะไรนะคะมีอะไรบ้างนะ
ก็มีผัดไทยนะคะ
ผัดไทยอันนี้โอเค
ผัดไทยแล้วก็ต้มยำนะคะก็อันนี้จะเป็น
ค่ะ
best seller ของเราต้มยำก็มีหลายแบบจะมีเป็น
ค่ะ
noodle ด้วยแกไปลงเพจที่บ้างได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยโอเค
อ่าใช่
มาถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
ไก่ละกัน
น้องข้างหน้าลูกข้างหน้าลูกข้างหน้า มา ทายค่ะสามคนสามคน
ป้ายด้วยนะคะ
เอาละค่ะตอนนี้คุณผู้ชมคะเราอยู่ที่ร้านต่อไปเลยเนี่ยร้านอะไรเนี่ย
หลิวหลิวโภชนา
ร้านอะไรเนี่ย
หลิวหลิวโภชนา
หลิวหลิวโภชนาค่ะ
กระเพาะปลา
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านเลย วายไม่ใช่พนักงานเนาะอ้าวอยากจะถามว่า มีเมนูอะไรบ้างคะขายเมนูอะไรบ้าง
อ๋อ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ค่ะ จุซ่า
จะเป็นข้าวเนื้อแดงไก่แดงนะคะก๋วยจั๊บเนื้อก๋วยจั๊บไก่แล้วก็ซุปเนื้อซุปไก่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อปลา
อ๋อมีกระเพาะปลาด้วย
ค่ะ
นี่สุดยอดมากๆเลย
เราขายหลายอย่างค่ะ
ชื่อดีเจอะไรคะ
ต้นน้ำค่ะ
ดีเจอะไร
เจ๊ต้นน้ำ
นี่น่ารักมากเลยโอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันที่ช่องของเรานะคะโอเคอย่าลืมเข้าไปแชร์ด้วยนะจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณค่ะ เอาละตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน
อันนี้เป็นร้านน้ำปั่น
เอาละค่ะร้านน้ำปั่น ก็เมื่อสักครู่นะคะก็เจ้าของร้านเดียวกันเนาะร้าน
ใช่ครับร้านตรง
ร้านข้าวหมกไก่เมื่อสักครู่อ่ะเมื่อกี้เราไปซื้อข้าวหมกไก่มาทานไงนะคะอ่ะช่วงนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะพี่สั่งอะไรเมนูเด็ดคะน้ำปั่น ทานเลยลูก
น้ำอะไรเอ่ย
เมนูน้ำอะไรที่ขายดีที่สุดในร้าน
น้ำแตงโมค่ะ
น้ำแตงโม
น้ำแตงโมค่ะน้ำแตงโมนะคะ <laughs> น้องเป็นต่างชาติค่ะนะน้ำแตงโมน้องคนที่ไหนลูก โคพามานะคะเมียนมาค่ะโอเคนะคะโอเค <laughs> นะ น้องผู้ไม่ชะนะคะผู้ไม่ชะค่ะ โอเคนะคะ
ครับข้าวหมกไก่
เชิญชวน ไม่ว่ามุสลิมหรือไม่ใช่ก็มาที่เอเชียทีค
ค่ะ จ้า
มีอาหารให้เลือกเยอะแยะ นอกจากใครไม่ชอบใครแบบเบื่อข้าวมันข้าวหมกก็ยังมีอะไรเยอะแยะ
สิ่งสำคัญอย่าลืมโกดัง7
ต้องมาชมเอง โกดัง7
ในช่องของหนูมีพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเยอะมากเขาบอกเลยนะคะทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube โอเคเปล่าโอเคเปล่านี่
แต่ย้ำว่าที่นี่ไม่มีหมู
แชร์เลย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 นะคุณมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่มุสลิมไม่ค่อยได้ มีขายทั่วไปเยอะแยะ อย่างราเมงอย่างเงี้ยค่ะราเมงเนื้ออย่างเงี้ยหาทานยาก
อืม ครับ
อาหารฮาลาลเนาะ
ใช่ฮาลาลราเมง
ใช่
จ้ะ
ฮาลาล พิซซ่ามีทุกอย่างมีครบ
สวัสดีค่ะ จ้ะ โอเคมาที่ร้านนี้กันบ้างค่ะ
นี่คนสวยคนนี้คนสวยนี่
นี่
ไม่ร้านเราอร่อยเพราะว่าตากล้องเขาดื่มน้ำ
โอ
นี้
แล้วนะโกดังเจ็ดที่มาฝากท้อง
่ จ้าจ้าอย่าลืมนะคะเจ้าของศูนย์นะคะค่าโฆษณานะคะ200นะฮะ
ประจำ โอ้ยอย่าวัดได้200เลย20 บาทได้ไหม
โอเค โอเคจ้ะให้พี่แนะนำเมนูของทางร้านมีอะไรบ้างคะ
เด็ดของร้านใช่ไหมคะเมนูเด็ดที่ต่างชาติชอบมากที่สุดจะเป็นผัดไทย คั่วไก่ แล้วก็ลาบไก่ผัดไทยของเราจะเป็นผัดไทยโบราณค่ะจะเป็นเส้นแห้งๆนิดนึงแต่ว่าฝรั่งนี้ชอบมากต่างชาติชอบมาก
จ้ะ
เป็น signature ของร้านเลยค่ะ
จ้านี่ signature ของร้านเลย อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยค่ะร้านนี้ค่ะคุณผู้ชม
The Taste
The Taste โอเค
ร้านปากี
ปากี
ร้านกาลาชิ
ก็ ฮาลาลแน่นเป็นประเทศมุสลิม
ใช่ครับ
นะประเทศมุสลิมแล้วก็ อาหารก็จะเป็นแนวแบบว่า ผงกะหรี่
ถูกต้องครับ
แน่นอนเครื่องเทศอย่างนี้เลย
สุดยอด
สุดยอดนะคะนี่นะคะนี่อิสลามไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่าทานได้หมดนะคะเป็นอาหารกลางๆไง
ทานได้หมดครับ ใช่ครับใช่
นะอาหารกลางๆที่แบบว่าทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทานกันได้
จริง
นี่คืออาหารก็จะเน้นเครื่องเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะเป็นอาหารจากปากีสถานเนาะ
ๆครับ
ปากีสถานนะคะก็จะมีข้าวหมกด้วยใช่ไหมคะข้าวหมกก็มีนะคะแล้วก็อาจจะเป็น ถ้าแต่ว่าเราก็ผัดตับอะ
อ่า
ตับอะไรตับไก่นะ
ตับไก่ครับ
น่าจะเป็นตับไก่หรือเป็นตับเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เจ้าของร้านมุสลิมแน่นอน
แน่นอน ร้าน68ฝากด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะนะ
ครับ
มีเมนูเด็ดอะไรบ้างคะพี่พล
ต้องถามน้องเลยเมนูเด็ดคืออะไร
น้องมีเมนูเด็ดลูก
มีเกี๊ยวซ่าค่ะ
เกี๊ยวซ่า
ใช่ค่ะ signature ของร้านค่ะ ขายดีมากค่ะ
เป็น signature เลย
อร่อยค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเลย
อันนี้ทำเองด้วยค่ะ
โอเคเลยนะ
ครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะคะมาที่เอเชียทีคอย่าลืมมานะคะที่ศูนย์อาหารนะคะของพี่พลนะคะโกดัง7ค่ะคุณผู้ชมและแวะมาร้านนี้ด้วยนะนี่ทุกร้านเลยนะคะ
ครับ
ดูกันได้ทุกร้านเลยอยากจะบอกว่านะคะพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลาม
ครับ
ไม่ต้องกังวลเลย
ครับเพราะที่นี่ไม่มีหมูครับ
มีฮาลานมีฮาลานค่ะนะทุกร้านเลยนะคะ
มี
เดี๋ยวนะก็แน่นอนค่ะร้านนี้ก็จะเน้นแบบอาหารอีสานนะคะก็จะมีไก่ย่างส้มตำนะคะมีนี่มีกุ้ง มีซีฟู้ดด้วยนี่มีกุ้งด้วยนี่โอ้ นี่นะคะมีกุ้งด้วยนะคะสดๆเลยใหม่ๆเลยนะคะนี่ขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยทำส้มตำให้เราทานด้วยอ่ะอ๋อ เราจะโฆษณาให้คุณเป็นพิเศษแล้วเพราะคุณจะ ทำส้มตำให้เรา
อ่า
ฝากด้วยนะคะร้านไทยอีสานคลาสสิกนะคะอย่าลืมแวะมาทานกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ร้านไทยอีสานคลาสสิก อันนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นมุสลิม
ไม่ต้องบอก ไม่เมื่อกี้เรารีวิวร้านโน้นไง
<laughs> ครับ
นี่มาถึงร้านนี้ไม่ต้องบอกแล้วว่าใคร <laughs> ไม่ต้องแนะนำตัวแล้ว
ใช่ไม่ต้องแนะนำตัว
ดังลั่น <laughs> นะโอเคน้องขายอะไรลูก
เป็นเบอร์เกอร์ค่ะ
เบอร์เกอร์นะ
ค่ะมีหลายชนิดค่ะ มีเนื้อเป็นเนื้อออสเตรเลีย เนื้อวากิว ค่ะ
โอเค
ค่ะ แล้วก็มีเมนู signature เป็น Super Re Burger ค่ะ เป็น double เนื้อแล้วก็ double cheese
จ้าโอเคเลยนะก็ หลักๆก็จะเป็นเบอร์เกอร์นะคะนี่นะคะแล้วก็เมนูเด็ดของทางร้านเนี่ยที่คนแบบสั่งทานกันเยอะๆขายดีที่สุดในร้านคืออะไรลูก
เบอร์เกอร์ใช่ครับ
เป็นตัวเนี้ยค่ะ วากิวค่ะ
ต้องทาน ต้องทานตอนนี้เลย วากิวความพิเศษของมันคืออะไรลูก
คือเป็นสูตรเฉพาะของร้านเราค่ะ เป็นของไม่มีที่ไหนค่ะ เป็นสูตรของที่นี่ที่เดียว
นี่ อย่างนี้ต้องลองแล้วว่าโอ้นี่ค่ะเขาเรียกอะไรลูก วากิว
เบอร์เกอร์
วากิวเบอร์เกอร์โอเคจ้า
เป็นร้านญี่ปุ่น
จ้า
อันนี้
สวัสดีค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
น้ำมีน้ำอะไรบ้าง
จะเป็นตระกูลของชาเขียวค่ะ จะเป็นโฮจิชะเซนชะแล้วก็มัทฉะค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นตระกูลมัทฉะเนาะโอเคนะคะยังไงก็ฝากร้านน้องด้วยนะคะร้านมารุนะคะพี่บอลเต้นโชว์หน่อยตึงตึงจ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 ึง พี่บอลก็บ้ากับหนูด้วยนะคะหนูไม่ได้บ้าคนเดียวค่ะพาคนอื่นบ้าด้วย
เดี๋ยว
โอเคเริ่มตามมา
ร้านต่อไปเลยครับอันนี้ร้านพิซซ่า
ตามมาเลยค่ะ จ้า
พิซซ่าบ้านบัง
จ้าบ้านบังบ้านบังโอเค
ครับ
ที่ร้านขายอะไรบ้างคะชื่อร้านอะไรก่อน
ร้านพิซซ่าบ้านบังค่ะ พิซซ่าบ้านบังก็เป็นพิซซ่าหลักๆนะคะ แล้วก็จะมีไก่นิวออร์ลีน
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่ค่ะ
ที่พิซซ่าหน้าข้าวมันไก่
ไก่นิวออร์ลีนฮาลาลหมดเลยค่ะตรงนี้
ฮาลาลหมดเลยนะ
ค่ะวัตถุดิบ การันตีฮาลาล100%
จ้ะจ้ะทำไมแพงจังเลยค่ะ5 ล้าน5 ล้าน <laughs> มีมุกตลอดนะคะฮาลาลค่ะก็คือชาวไทยที่นับถือเป็นมุสลิมอะทานได้ไม่ต้องเป็นจะเป็นต้องชาวไทยคือคนที่เป็นมุสลิมอะนับถือศาสนาอิสลามอะทานได้ถ่ายคลิป200ค่ะ
ครับ
<laughs> อยากเลยอยากเลยอยากเลย โอเคอันนี้เขาเป็นต่างชาติเนาะ
ใช่ครับ
ต่างชาติเนาะ200เฮ้200เฮ้ โอเค โอเค
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเนื้อย่างทั้งหมดเลยเป็นสไตล์เนื้อย่างทั้งหมดเลย
จ้ะ จ้ะ ค่ะ สไตล์เนื้อย่างทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ชื่อร้านอะไรก่อนคะพี่พลค่ะ
ชื่อร้านมูน่า
มูน่า
ชิคเก้น
มูนาชิคเก้นกันต่อ
ไป
จ้ะ
ของทานเล่น
ค่ะ
จริงๆเดิมทีเนี่ยจะเป็นอาหารอาหรับแต่ช่วงเนี้ยเจ้าของร้าน กลับไปที่อาหรับ
จ้ะ
จริงๆก็
แล้วเมื่อไหร่เขาจะตื่นคะ
อาหรับก็น่าจะตุลาถึงจะตื่น
<laughs> พี่ต้องอยู่กับตลกนะพี่ต้องทำใจนะพี่ต้องทำใจนิดนึงนะ <laughs> เราสายฮาสายฮาโอเค
นี่วันนี้เมนูอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าพอดีเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขากลับไป
จ้ะ นี่ลูกค้ามาสั่งอ่ะนะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านไม่อยู่นะแต่ว่าให้พี่พล present แล้วกัน
ครับ
เขามีเมนูอะไรบ้างคะพี่
ก็จะเป็นของทอดจะเป็น hash brown
จ้ะ
นะฮะแล้วก็จะมีคอ อะไรเนี่ยคอ
corn dog
แล้วก็ไก่คาราเกะจริงๆเมนูจะมีมากกว่านั้นแต่พอดีเนี่ย
อ่าฮะ
ของหมด
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้าน
ค่ะทักค่ะ
ชื่อคุณฟาติน
ขายที่เป็น signature เลยก็เป็นเนื้อไม้โคขุ
เนื้อย่าง
เนื้อย่างครับ แล้วก็มีสเต็ก
ค่ะ จ้ะ
ครับ สเต็กก็มีหลาย cut มี primary cut แล้วก็ secondary cut แล้วก็จะเป็น side dish เป็นพวกมันบด แล้วก็ ผักขมครีม ซุปเห็ด แล้วก็มันจะมีคนที่สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็จะมีประเภท แซลมอนสเต็กแล้วก็ไก่สเต็ก ครับ
อ๋อนี่คือเมนูเด็ดโอเคขอบคุณน้องอย่าลืมนะคะเจ
ครับขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้าอ่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มากันต่อร้านนี้แล้ว sorry นี่ อันนี้ชื่อมุสลิมเชียงไฮ้
ค่ะ
เป็นสูตรของเชียงราย
ครับผม
จ้า
ครับ อันนี้คือ
สลามอะลัยกุมค่ะ นี่จ้าจ้าจ้านี่น้องน่ารักจังเลยเนาะ
อันนี้เจ้าของร้าน
สาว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 มุสลิมน่ารักอ่ะ จ้าลูกจ๋า อยากจะให้แนะนำค่ะว่าเมนูที่ร้านอะไรคะชื่อร้านอะไรคะเนี่ย เดี๋ยวนิดนึงโอเคโอเคป้ายร้านป้ายร้านเอาป้ายร้าน
ไปร้านมา
แทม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 ่
นี
เจียงไฮ้เป็นคนเจียงไฮ้ อู้แฟนเป็นคนเจียงรายแฟนเป็นคน
เชียงรายแท้ๆครับ
เป็นมุสลิม
ใช่ใช่ฮะ
เป็นมุสลิม
บ้านเดิมจะอยู่อยุธยา
อยุธยาโอเค
แม่เป็นคนอยุธยาอยู่ข้างวัง
โอเค
ฮะคุณแม่ก็จะเป็นครอบครัวจะเป็น
จ้ะจ้ะ
บ้านผมจะเป็นแม่ครัวชาววังกันตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยอันนี้เขาเล่ากันเนาะมัน แต่ว่าจริงๆเพราะว่าที่บ้านจะเป็นครอบครัวทำอาหารมาตลอดที่บ้านก็มีร้านอาหารอยู่จริงๆผมมีสาขาหนึ่งอยู่ที่บางมด ก็จะมีเมนูพวกข้าวหมกอะไรเพิ่มอยู่ในนู้นด้วยอันนั้นจะเป็นคุณแม่ดูแลอยู่แล้วก็น้องชายแตกลายออกไปนะฮะ
ค่ะ ข้าวซอยข้าวซอย
ก็คือด้านบน
นี่ด้านบนนี้เลย
ด้านบน
ข้าวซอย
จะชัด ก็คือรายละเอียดของพวกตัวเนี่ยมันจะเป็นฟิวชั่นละ มันจะเริ่ม collab พวกอาหารไทย แล้วก็ค่อยๆพัฒนาหลายๆอย่างออกมาจนกลายเป็นสูตรข้าวซอยที่มีความหลากหลายมากมีทั้งต้มยำมีทั้งแกงเขียวหวาน
ค่ะ
เพราะนี้ต่างชาติจะรู้จักในนามเคอรี่
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ใช้เปลี่ยนของข้าวซอยทำให้อาหารที่กินง่าย เพราะฉะนั้น การที่เรามีอาหารที่มันเข้าถึงได้ง่ายแบบนี้มันก็ทำให้เราได้เห็นร้านที่หลากหลายมากยิ่งซอย
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้น นะแล้วก็มา จับต่างทั่วเลย ตอนตรงนี้ก็เป็นลายที่นี่เรา
ค่ะ จ้ะยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะร้านชื่อร้านอะไรนะคะ
เชียงไฮ้นี่ครับ
มุสลิมเจียงไฮ้โอ้เขามีป้ายด้วยค่ะคุณผู้ชม
คือป้ายไม่พอติดตอนนี้
มุสลิมเจียงไฮ้นี่ฝากกันไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะค่ะนะคะเดี๋ยวจะมีสติ๊กเกอร์มาติดที่ร้าน
ก็มีเป็ดจะเป็นเป็ดทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
โอ้เป็นบะหมี่เป็ดทั้งหมด ก็คืออะไรเป็ดๆทั้งหลายต้องมาทางด้านนี้เลย
ใช่ครับ
ข้าวหน้าเป็ดปันโลนี่ชุดซ่าข้างบนเลยข้าวหน้าเป็ดย่างบะหมี่อบเป็ดบะหมี่ อะไรคะ บะหมี่อะไรอบ
บะหมี่ขาเป็ด
ขาเป็ดวุ้นเส้นอบเป็ดวุ้นเส้นอบขาเป็ดโอ้โหหลายเมนู ซีฟู้ดทอดนะคะแกก็มีหลากหลายเมนูเลยนะคะมีทั้งกุ้งทอด
มีปูนิ่มทอด
ค่ะปูนิ่มทอดด้วยโอ้โหนะคะหมึกทอด
ครับ ครับ
มากมายเลยนะคะ แล้วให้น้องคุยหน่อยไหมน้องเขินน้องกำลังงงว่าใครวะ
เจ้าของร้านอยู่นู่น
กู ไม่ใช่ วันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรคะเนี่ยเราอยู่ที่ร้านอะไรคะเนี่ยพี่พลอยู่หลังนะคะคุณผู้ชมคะนะคะถ้ามาเอเชียทีคเมื่อไหร่ก็แวะมาที่ร้านพี่ได้นะชื่อร้านอะไรนะ
วาวา ทุก ครับครับ
วาวาค่ะนี่ร้านวาวาฝากร้านวาวาด้วยนะคะพี่พรค่าโฆษณาร้านละ200 200เนี่ยหนูได้เป็นล้านแล้วนะวันนี้ โอเคค่ะ เจอกันนะพี่นะ
ขายน้ำทั่วไปครับ
นะคะโอเคนี่นะคะก็ มาสั่งน้ำแบบก็มีน้ำ นะคะ
ส่วนร้าน
ไปกดเลยนะนี่ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มโอ้ เนื้อสเต็ก
สไตล์มาเลเซีย
มาเลเซียเลยโอ้ยนี
มี่ ต้มยำ อร่อยมาก
อันนี้เขามาติดต่อเองหรือว่าพี่พลไปตามร้านต่างๆนี่พี่พลไปติดต่อมาหรือว่ายังไง
เขามาเองเขามากันเองใช่ครับ
เขามากันเองนะเขาเนาะ
มั่นใจได้ว่าที่นี่ไม่มีหมู
โอเคไม่มี
ผมยืนยันได้เลยครับ
จ้ะโอเคได้เลยนะคะนี่ก็ฝากร้านด้วยร้านนี้เมนูเด็ดขายอะไรลูกนี่พูดไทยปะเนี่ย
ครับ ครับ พุทธไทย
เมนูเด็ดขายอะไรลูก
เป็นไก่
ไก่เนื้อโอเค ไก่เนื้อคือตัวไหนลูก
นี่
อันนี้นะเอาชูซ่าไก่เนื้อ ไก่เนื้อครับนี่ครับ
ยังมีร้านท้ายสุดอีกร้านหนึ่ง
นี่ โอ้ยังมีโอ้โหยังมีอีกยังไม่หมดค่ะผู้ชมค่าโฆษณาประมาณ200 ล้านค่ะวันนี้ ชื่อร้านอะไรคะคุณพี่คะ
บ้านบัง Coffee and Tea ครับ กาแฟสดนะครับกาแฟสดแล้วก็มี ชาผลไม้ชาผลไม้ก็มีพวกชาสับปะรดอะไรพวกเนี้ยมะนาวชามะนาวชาสตรอเบอรี่
ส่วนมากคนที่มาซื้อนี่เขาจะสั่งเมนูเด็ดของทางร้านที่แบบขายดีที่สุดอะค่ะ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่
ไม่หวาน
เนาะ
ครับผมแล้ว
ขายดีเนาะ คนสั่งกันเยอะ
ชามะนาว แล้วก็ชาเสาวรส
อยากจะบอกว่าพี่น้องที่เป็นมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามทานได้ทุกร้านเพราะว่า ไม่มีหมูมีฮาลาลทุกร้านเลยนะคะเครื่องปรุงอะไรก็ ฮาลาลหมดนะคะนี่ก็เป็นอะไรที่สุดยอดเป็นอาหารกลางๆนะซึ่งทุกคนทานได้อะทุกคนทานได้ไทยพุทธอิสลามฮินดูแขกหรือว่าที่ไหนได้หมดได้หมดคุณผู้ชมเนี่ยอย่างนี้แหละดีค่ะเพราะว่าก็อิสลามไปที่น่าเห็นใจนะบางทีแบบว่าเขาไปนะบางทีแต่ไม่ค่อยมีร้านอาหาร อิสลามอะไรเนี่ยเขาแบบ
ครับผม
หาทานได้ยาก โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ยังมีอีกร้านหนึ่งเอาไปร้านหนึ่งต่อฝากช่องด้วยนะคะ
อันนี้เป็น โตเกียวฮาลาล
ค่ะคุณผู้ชมทานแล้วก็มีอีกหนึ่งร้านค่ะ เมนูเด็ดของทางร้านเลยนะคะ ทางศูนย์อาหารของเรา โอ้โห
นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นแพนเค้กส่วนมากคนก็จะกินแพนเค้ก ตัวขนมโตเกียว ขนมโตเกียวของเราก็จะเป็นไส้หวานไส้เค็มแล้วก็จะเป็นเนื้อสไลด์ทางด้านนู้นค่ะที่คน
นะคะก็เมนูมีมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมคะเมนูเนื้อก็มีเมนูไส้คาวก็มีนะคะ เมนูไส้หวานก็มีค่ะทางด้านนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นบัฟเฟ่ ชูซ่า นี่แพนเค้กเห็นไหม นะคะมากมายหลากหลายเมนูเลย อันนี้ก็คือมีสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นเซตทางด้านนี้ค่ะ
อ๋อ
มินิแพนเค้กที่หนึ่งเซตมีสองชุด
โอเคจ้ะโอเคยังไงก็ขอบคุณพี่พลมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่ ชื่อร้านอะไรลูกชื่อร้านอะไรนะ
โตเกียวบาย
ค่ะยังไงแวะมา อุดหนุนน้องด้วยนะคะ
ก็ศูนย์อาหารแห่งนี้เนี่ย เรายืนยันเลยว่าไม่มีหมู
ค่ะ
ชาวมุสลิมเนี่ยทานได้
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย หลายร้านในเนี้ย 80% เนี่ยเป็นชาวมุสลิมหมด
ค่ะ นะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนะคะ กับ ศูนย์อาหารโกดัง7นะคะของพี่พลนะคะที่เอเชียทีคนะคะ ถ้าคุณมาเที่ยวที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หลายร้านเลยนะ ข้างนอกนี่เรายังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเลย แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประมาณ 3 ชั่วโมง ค่าโฆษณาประมาณ 3 ล้านค่ะ <laughs> โอเคหยอกยาวสาวแย่พี่พลยังไงฝากติดตามช่องด้วยกันแล้วกันนะพี่เนาะ